สวัสดีครับทุกท่านนะตอนนี้ก็ มาเติมน้ำมัน หนึ่งร้อยครับท่าน เติมไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่าจูงหลายรอบแล้ว จัดหนักไปเลย โอ้สุดยอด ครับ เดี๋ยวขยับไปทางนี้ก่อนเดี๋ยวจะได้ปิดฝาถัง อึ๊บ ออกจากปิดจะได้ปิดฝาถังอึ๊บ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 คนต่อคิว เลิกงานมาแล้วนะทุกท่านก็จะทำการ ก่อนกลับบ้านเติมน้ำมันไว้ก่อนนะครับ ขับรถมาเลยมาเติมน้ำมันไว้เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะได้ไปเลย เนาะเวลาทำงานเราก็จะได้เดินทางกันไปเลย แล้วก็จะแวะไปซื้อ ของ เข้าร้านให้กับคุณปุ้ยอีกนิดนึงเห็นโทรมาบอกนะครับ มา เตรียมพร้อมเดินทาง เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอยู่ที่ร้านขายของนะทุกท่าน ไปกันเลย ไป วาบมาถึงร้านขายของอย่างไวนะทุกท่าน ตอนนี้ก็หยิบ ได้แล้วบางส่วนเนาะ เดินหาออเดอร์ให้กับคุณปุ้ยอยู่ ชีวิตลูกจ้างของเราลูกจ้างเมียก็เป็นอย่างนี้แหละท่านผู้ชม <laughs> ฮะ โอเคเอาได้อะไรมาครบไปแล้ว นี่ออเดอร์คือไม่เยอะหรอกนะครับเขาก็ฝากซื้อไอ้ที่มันขาดจะได้มาเพิ่มในส่วนที่มัน <coughs> เขาเห็นบอกว่าเขามาซื้อแล้ว อะไรเพิ่มไปอีกสักหน่อยหนึ่ง ไม่มี ไม่มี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  อืมไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่เป็นไร เอาตัวนี้แทน ตัวนี้แทน ไป ไปคิดเงินกันทุกท่าน นะ ภารกิจเราเลือกของเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปคิดเงินกันนะครับ อ่ะทุกท่านว่าจะกลับบ้านไปโผล่อยู่บ้าน มาเจอแม่ค้าขายบักแตง คือขายค่ำขายมืดแท้
เดี๋ยวเทียงหน้าเขาอยู่นี่เขาอยู่ทางเออ
โอ้เทียงหญ้าอยู่นี่วะ
ไม่ได้ไปไกลนี่ไกลเฮือนเมียฝรั่งไปเนี่ยเออ
เอาทุ่งทักบ้านนี่
อันละสามบาทสามอันห้าสิบซุมนี่สิบบาทซุมนี่
ซุมนี้สิบบาท
เออซุมงางแง่งมันสิบบาทอ่อน
ซุมงวงแง่งสิบบาทนี่แหละไปกิน กับแจ่ว
อืม
ฮะ
อันละสามสามอันห้าสิบ
สามพันห้าสิบ
อืม
โอ้คือเหลือหลายแท้
ไปไหวไหมไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยขายอีก
บ่ยันว่าสิได้อุดหนุนซอยกันเอาใส่กระเป๋าค่อยๆนี่ก็ได้ค่อยมีกระเป๋าอยู่เอาสามอู้เดี๋ยวเด้อกระเป๋าค่อยก็หนักของค่อยคือกัน
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันทำมันยามันอะ
เอาเอาเอา
เอาสามอันเลยบะ
สามอันเลยซอยซอยกัน
อาจารย์คือมีโทรศัพท์ถ่ายนำขากเอา
<laughs>
ทูบบะ
จ้ะ
โอ้ยดีจังเลยได้ออก YouTube
<laughs> ได้ออกยูทูบเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเบิ่งเงินกัน
ออกโทรทัศน์ YouTube
อืมใส่กระเป๋าให้ค่อยก็ได้
สามอันเนาะ
จ้ะ มะเขือเดี๋ยวร่วมกันได้บ่ มะเขือจากบ้านมะเขือ
มะเขืออันละสามบาทคะกันได้
ค่ากันได้ไหมเออค่อยเอาอันนี้นำ
ก็เอามาแตงสองแล้วอันนี้หนึ่งก็เป็นห้าสิบ
โอ้อันละอันละละ มันจะได้แบบ
ถูกใจไหมล่ะ
ถูกใจสักครับ ขอบคุณหลายๆ ฟ้าเมื่อได้บ้านนี้เจ้าอยู่ผู้เดียวได้มืดเลยได้นี่เลย
เออขอยกับเมื่อระเบิดขอเตรียมเมื่อระเบิดพอดีเจ้ามาซ้ำทายเนี่ย
<laughs> เออเอาเอา
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> ไปโอ้ยหนักคือได้บ้านนี้
จะเตรียมเมื่อคือกันอันนี้โชคดี
ครับครับไปกลับแล้ว โอ้ยเตรียม เพราะว่า เจอ ป้าเพิ่น ขาย ขายแตงนะครับ เจ้าขายภาคบ่ายไปหาค่ำบ่
เออบ่ายโมงไปหาค่ำทำนี่แหละ
โอ้ กะ พอดีเนาะกาเศร้ามันมีอีกชุดหนึ่งแม่นบ่
ค่ะเดี๋ยวตอนเช้ามันมีพวกเจ้าของสวน
โอ้ โอ้โอเคเอาเอาเอา สู้ๆกันไป มื้ออื่นมาขายใหม่ ก็คือพรุ่งนี้มาใหม่ กลับก่อนเลยครับ วาร์ปอีกหนึ่งครั้งทุกท่าน เอ้ยมาถึงบ้านแล้ว คุณเถอ
โอ้
อ่ะนี่นี่กระเป๋ากระเตง
แบก เป็นกิโลกิโลทุกวันเลยนะ
เอานั่นแหละชีวิต ชีเป็นคนสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับแอะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวกันไกล แกะลังกันเนี่ย ใช้ขากล้องยืมเนี่ย ตั้งก่อนก็ได้ เดี๋ยวสักครู่นะครับทุกท่าน เอา ได้แล้วคุณปุ้ยก็จูงจักรยานออกไปเลยทีเดียวเชียว โอ้ย วันนี้เลิกแต่วันหน่อย โอ้เสียง
มัดหลายจุ่มเลย
อืม
<laughs> มีหมองมัดเยอะ
มัดให้อย่างดีด้วยล่ะ
เออ
ใช่ลูกอ้วนพูดบอก
อ่ะ
ไปเล่นบ้านใต้นั่นนะข้างล่าง
เล่นบ้านข้างล่างเหมือนเดิม
อืม โอเค
อ่ะ
ไปจอดไว้นี่แหละรถเราเพราะว่าคอยสิเข็นไว้นี่เลยอย่ามาแลกจังว่ากัน ก็ซื้อแตงมา กับมะเขือเทศแบ่งอย่างมะเขือเทศครึ่งหนึ่งเอาไปไว้บ้านพ่อหน่อยเด้อ อืมอ่ะ ก็ถึงบ้านแล้วนะฮะทุกท่านก็ประมาณนี้เลยนะครับนะได้ของได้อะไรมาเติมให้กับคุณปุ้ยเล็กน้อยนะฮะหลังจากเลิกงานนะครับก็ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจจ้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบาย